ในมือผมนี่คือไฟฉายซีรีส์ใหม่ล่าสุดจาก Ledlenser ครับ ซีรีส์นี้เรียกว่า เอช เอฟ นะครับ เป็นไฟฉายคาดหัวรุ่นแรกของ Ledlenser ที่กันน้ำ แล้วก็ใช้ระบบ Digital Zoom ที่อยู่ในมือผมคือ เอช เอฟ แปด อาร์ คือรุ่นเรือธงของซีรีส์นี้เลย เอช เอฟ แปด อาร์ เนี่ยเพิ่มฟังก์ชันที่น่าสนใจเข้ามาอีกหลายอย่างมาก อย่างแรกคือมีระบบแสงที่เรียกว่า Adaptive Lighting นะครับ อย่างที่สองคือมันสามารถ control จากโทรศัพท์มือถือได้ผ่านบลูทูธ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของ เอช เอฟ แปด อาร์ ก็คือระบบที่เรียกว่า Adaptive Lighting นะครับ พอเราเปิดขึ้นมาไฟฉายจะกระพริบอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นการบอกว่ามันเป็นโหมดที่เรียกว่า Adaptive Lighting คืออะไร มันเป็นฟังก์ชันที่สุดยอดมากสำหรับคนที่ใช้ชีวิตกลางแจ้งครับ เพราะมันจะปรับโหมดของไฟฉายโดยอัตโนมัติ เอช เอฟ แปด อาร์ เวลาเราเปิด Adaptive Mode นะครับ เวลาเราเดินป่าเนี่ย เรามองระยะไกล มันจะปรับเป็นโหมด High นะครับ คือ เก้าร้อย ลูเมน แล้วก็โฟกัสแสงไปที่ไกลสุด ซึ่งก็สามารถส่องได้ถึง สองร้อย เมตร แต่แล้วเราก้มลงมามองทางนะครับ มันจะปรับเป็น Flat Mode ให้เราเห็นพื้นรอบตัวเรา ความสว่างพอเหมาะ ถ้าเรายกแผนที่ขึ้นมาอ่านนะครับ มันจะปรับเป็น Dim ก็คือโหมด Low แล้วก็โฟกัสระยะใกล้ให้เราเห็น ถ้าเราเงยหน้าขึ้น มันก็จะปรับโฟกัสออกไป เป็นมองระยะไกลเหมือนเดิมครับ โดยอัตโนมัติไม่ต้องใช้มือสัมผัสอะไรเลย จากโหมดที่เป็น Adaptive ถ้าเรากดต่อไปนะครับ มันจะเป็นโหมด Low ก็คือ ยี่สิบ ลูเมน แต่สามารถใช้ได้ยาวนานถึง เก้าสิบ ชั่วโมง จากโหมด Low กดอีกทีมันจะเป็นโหมด Medium อันนี้จะมีความแรง สามร้อย ลูเมน สามารถใช้ได้ สิบ ชั่วโมง จากโหมด Medium เรากดอีกทีจะเป็นโหมด High อันนี้เป็น เก้าร้อย ลูเมนนะครับ ใช้ได้ สามจุดห้า ชั่วโมง สามารถจะส่องได้ไกลถึง สองร้อย เมตร ถ้าเรากด สอง ทีติดกัน มันจะเป็นโหมด Boost นะครับ อันนี้สว่างสุดที่ หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนเลยครับ ถ้าเราเลือกโหมด Low Medium หรือ High นะครับ เราสามารถจะ manually ปรับโฟกัสและความเข้มของแสงได้เองนะครับ ใช้มือปรับได้เลยโดยอัตโนมัติ อันนี้โฟกัสไกลสุดนะครับ แล้วก็ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนใกล้สุดอย่างนี้นะครับ เพิ่มความกว้างของ beam ออกไป ไฟ High Medium Low นะครับ เราสามารถจะใช้ลูกล้อด้านล่างเนี่ยปรับมุมของแสงแล้วก็โฟกัสแสงได้นะครับ จะให้กว้างแคบแล้วก็แคบลงที่สุด ก็จะปรับได้ด้วยตัวเองครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ เอช เอฟ แปด อาร์ คือมันมี Memory ครับ ไม่ว่าเราจะเปิดโหมดอะไรไว้แล้วเราปิด พอเราเปิดมาอีกครั้งหนึ่งมันจะกลับมาสู่โหมดนั้นครับ ถ้าเราจะใช้โหมดสีแดงนะครับ เราก็เพียงแต่กดค้างไว้ สอง วินาที ก็จะเปิดเป็นไฟสีแดง ซึ่งก็จะ save การมองเห็นของเราในที่มืด พอปิดแล้วเราก็ยังสามารถจะมองเห็นอย่างอื่นได้ต่อ ถ้าจะออกจากโหมดสีแดงก็กดค้างไว้ สอง วินาที ก็จะกลับเป็นไฟสีขาว ปัญหาอย่างหนึ่งของไฟฉายคาดหัวหรือไฟฉายอะไรก็แล้วแต่ คือเวลาเราใส่กระเป๋าเดินทางไปมันมักจะติดเอง แล้วก็ทำให้แบตเตอรี่หมด หรือว่าร้อนในกระเป๋าเรา Ledlenser HF แปด อาร์ เนี่ยมีโหมดป้องกันนะครับ ก็คือเรากดค้างสวิตช์ค้างไว้ ห้า วินาที จะเกิดสีแดงก่อน แล้วก็กระพริบสีขาว ตอนนี้ก็จะป้องกันการติดขึ้นมาเองละ กดยังไงก็ไม่ติดนะครับ เราจะเปิดอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องกด ห้า วินาที จนกระทั่งไฟกระพริบ คราวนี้ไฟไฟฉายก็พร้อมใช้งานเหมือนเดิมครับ ที่ผมบอกว่ามันเหมาะสำหรับคนใช้ชีวิตกลางแจ้งจริงๆ ก็เพราะว่าใน เอช เอฟ Series เนี่ยเขาเพิ่มในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นขึ้นมา พอเขาเปลี่ยนจากที่เป็น Optical Zoom มาเป็น Digital Zoom นะครับ ซึ่งทำให้มันมีการกันน้ำในระดับ ไอ พี หกเจ็ด นะครับ กันฝุ่นได้เยอะเลยนะครับกันฝุ่นได้ยาวนานมาก กันน้ำลึก หนึ่ง เมตรได้ครึ่งชั่วโมง ซึ่งผมว่าเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานสำหรับคนทั่วไปนะครับ กันฝนไม่ต้องห่วง กันน้ำดำน้ำตื้นๆในเวลาระยะสั้นๆ ใช้ได้เลยครับ สายชาร์จของ HF แปด อาร์ เนี่ยเป็นสายแบบแม่แม่เหล็กนะครับ ขนาดเล็กกว่าที่เราเคยใช้ใน เอ็ม เอช ห้า หรือว่า เอ็ม แอล สี่ ก็แค่แปะเข้าไปอีกข้างหนึ่งเป็น ยู เอส บี ซี ก็เสียบชาร์จได้เลยครับ เราสามารถจะควบคุมไฟฉาย Ledlenser ตัวนี้ผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ เช่นว่าโหมดของ Direct Control ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ เลือกโหมดว่าเป็น low medium high นะครับ จะส่งเป็นแสงแดงก็ได้ blink นะครับทำอะไรได้หลายอย่างกลับมาเป็น adaptive mode ควบคุมได้หมดเลยนะครับกลับมาเป็นแสงขาว สามารถจะปรับโฟกัสได้นะครับ ควบคุมได้จากแอปพลิเคชันทั้งหมดเลย ก็เดี๋ยวรอดูรีวิวละเอียดจากพี่เต็มแล้วกันนะครับ ผมไม่ค่อยไฮเทคเท่าไหร่ เอาเป็นว่ามันใช้แอปได้ครับ ข้อเสียเหรอครับ ข้อด้อยก็แล้วกัน ข้อด้อยของ HF แปด อาร์ ผมนึกได้อยู่ สอง ข้อนะครับ ก็คือ หนึ่ง น้ำหนักครับ มันหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัม อาจจะฟังดูไม่เยอะนะ ไม่ถึง สองร้อย กรัม แต่ว่ามันหนักกว่า เอ็ม เอช ห้า ที่ผมใช้อยู่เดิม เกือบเท่าตัว ตัวนั้นหนักประมาณ เก้าสิบเจ็ด กรัม เก้าสิบแปด กรัม อย่างที่ สอง ก็คือแบตเตอรี่มันไม่สามารถจะถอดเปลี่ยนได้ เช่นว่าเราใช้ระหว่างทางแบตหมด เราจะเอาแบตเตอรี่ สอง เอ สาม เอ ใส่ไม่ได้ แต่ว่า มันก็เป็นไฟฉายที่มี runtime ยาวนานเหลือเกินครับ จะใช้โหมด low ได้ถึง เก้าสิบ ชั่วโมงอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น ไฟฉาย Ledlenser HF แปด อาร์ ผมว่ามันคือไฟฉายคาดหัวที่คนรักชีวิตกลางแจ้งอย่างเรารอคอยมานานครับ ไฟสว่างเต็มที่ เก้าร้อย ลูเมน boost ได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย runtime ยาวนาน ถ้าเปิดโหมด low ได้ถึง เก้าสิบ ชั่วโมง เป็น rechargeable ไม่ต้องซื้อถ่าน กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ หก ดำน้ำได้ หนึ่ง เมตรนะยาวนาน สามสิบ นาที กันฝุ่น ไว้ใจได้เต็มที่ มันคือสุดยอดของไฟฉาย ถ้าคุณคิดว่ามันใหญ่เกินไป ลองดู เอช เอฟ หก เอช เอฟ สี่ ในซีรีส์นี้ เป็นทางเลือกที่เล็กลงไปเบาขึ้น แต่ของผมตัวนี้แหละครับ เพื่อนคู่ใจตัวใหม่